ความประเสริฐของความรู้และความประพฤติ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ หมู่บ้านอิชานังคละ อันเป็นหมู่บ้านของพราหมณ์แห่งแคว้นโกศล พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป ครั้งนั้นพราหมณ์ผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อโปกขรสาติ ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้เป็นผู้ปกครองดูแลหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งอยู่ใกล้เมืองอุกกัฏฐาแห่งแคว้นโกศล พราหมณ์โปกขรสาติได้ยินกิตติศัพท์อันดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟุ้งขจรไปเป็นอันมาก อยากจะทราบความจริง จึงเรียกอัมพัทมานพ ผู้เป็นศิษย์ที่มีความรู้เป็นเยี่ยมในสำนักของตน สั่งให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อสืบเรื่องราวว่าทรงเก่งจริงดีจริง ตามที่เขาเล่าลือกันหรือไม่ อัมพัทมานพรับคำของอาจารย์แล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยมานพอื่นจำนวนมาก ขณะนั้นมีพระภิกษุสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวนมากเดินจงกรมอยู่กลางแจ้ง อัมพัทมานพจึงเข้าไปหา ถามถึงพระพุทธเจ้า แสดงความจำนงว่าจะเข้าเฝ้า ภิกษุทั้งหลายเห็นว่า อัมพัทมานพ เป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นศิษย์คนสำคัญของโปกขรสาติพราหมณ์ ผู้ครอบครองหมู่บ้านนี้ คงจะไม่ทำความหนักใจให้พระพุทธเจ้าเป็นแน่ จึงบอกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่นั่น ชี้มือให้ดูเข้าไปเถิด แต่อย่ารีบร้อนเข้าไป ขอให้ทำเสียงเบาๆ เมื่อเข้าไปใกล้ประตูแล้วพึงกระแอมเบาๆ เคาะประตูเบาๆ พระผู้มีพระภาคก็คงจะเปิดประตูออกมาต้อนรับ อัมพัทมานพได้ถ้าทำตามนั้น เมื่อได้เข้าเฝ้าแล้วอัมพัทมานพ ไม่ได้แสดงอาการเคารพเท่าที่ควร เดินบ้างยืนบ้าง ขณะสนทนากับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาจึงตรัสถามว่า เมื่อเขาสนทนากับพราหมณ์ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ เขาก็ยังทำอย่างนี้หรือ อัมพัทมานพทูลว่าไม่ เมื่อเขาสนทนากับพราหมณ์ผู้ใหญ่ เขาต้องมีความสำรวมระวัง ธรรมดาพราหมณ์ผู้เดินอยู่ ควรจะสนทนากับพราหมณ์ผู้เดินอยู่ ผู้นั่งอยู่ควรจะสนทนากับพราหมณ์ผู้นั่งอยู่ คือมีอิริยาบถหรือท่าทาง กิริยาอาการที่เสมอกัน แสดงความเท่าเทียมกัน แต่เมื่อสนทนากับสมณะศีรษะโล้นอย่างพระสมณโคดม ซึ่งเป็นคนชั้นต่ำ ข้าพเจ้าก็สนทนาด้วยอาการอย่างนี้แหละ นั่นเป็นความรู้สึกของพวกพราหมณ์สมัยนั้นว่า คนโกนศีรษะจนโล้นเกลี้ยงเป็นคนชั้นต่ำ เมื่ออัมพัฏฐมานพเห็นพระพุทธเจ้า มีศีรษะโล้นจึงเหยียดว่าเป็นคนชั้นต่ำ พระพุทธองค์ตรัสเตือนอัมพัฏฐมานพว่า อัมพัฏฐะเองยังไม่จบพรหมจรรย์ คือยังทำความดียังไม่ถึงที่สุด แม้ในลัทธิของพราหมณ์เอง แต่สำคัญตนว่าเป็นผู้จบพรหมจรรย์แล้ว อย่างนี้หาควรไม่ อัมพัฏฐมานพโกรธมากเมื่อได้ฟังคำนี้ จึงกล่าวข่มขู่พระผู้มีพระภาค และด่าว่าสกุลสักยะว่าเป็นสกุลไพร่ แต่ไม่เคารพบูชาพวกพราหมณ์ พระศาสดาจึงตรัสถามโดยดีว่า สกุลสักยะเคยทำผิด ทำความไม่ดีอะไรไว้ อัมพัฏฐมานพจึงด่าว่าเหยียดหยามถึงขนาดนี้ อัมพัฏฐมานพทูลว่า คราวหนึ่ง เขาไปธุระบางอย่างตามคำของโปกขรสาติพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ ที่กรุงกบิลพัส เขาเข้าไปในสันถาคารคือห้องโถงใหญ่ของพวกสักยะ ครั้งนั้นสักยกุมารเป็นอันมากนั่งอยู่ในสันถาคาร เห็นเขาแล้วต่างก็สะกิดกันแย่กันเล่นและหัวเราะ ไม่ได้เชื้อเชิญให้เขานั่งเลยสักนิดเดียว นี่เป็นความผิดของพวกสกุลสักยะที่ไม่เคารพนับถือพราหมณ์ พวกสักยะเป็นคนชั้นต่ำ พระพุทธองค์จึงตรัสปลอบเพื่อให้อัมพัฏฐมานพคลายความตึงเครียดลงว่า ดูก่อนอัมพัฏฐะ แม้พวกนกเมื่ออยู่ในรังของมัน มันยังเล่นกันได้ตามปรารถนา มันยังเล่นกันได้ตามปรารถนา ก็กรุงกบิลพัสนั้น เป็นเมืองรังของพวกสักยะ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่าเก็บเอามาคิดเป็นอารมณ์เลย อัมพัฏฐมานพทูลถามต่อไปว่า วรรณะทั้งสี่คือกษัตริย์พราหมณ์ไวยสยะพ่อค้าและสูตรคือคนงานและกรรมกร เป็นผู้บำเรอรับใช้พราหมณ์ จึงเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่พวกสักยะซึ่งเป็นชนชั้นต่ำ ที่ไม่เคารพบูชาพราหมณ์ เมื่ออัมพัฏฐมานพกล่าวอย่างนี้ พระศาสดาทรงดำริว่าอัมพัฏฐมานพรุกรานพวกสักยะหนักอีกแล้ว ทรงประสงค์จะให้เขารู้สึกตัวเสียบ้าง ไม่หลงตัวเองเกินไป จึงตรัสถามว่า ตัวเขาเองโคตรคือสกุลอะไร อัมพัทธมานพทูลว่า กัณหายนโคตร พระศาสดาจึงตรัสว่า ต้นสกุลกัณหายนะเป็นบุตรของทาสีของพระเจ้าโอกากราช ซึ่งเป็นต้นสกุลของศากยะ นางทาสีของพระเจ้าโอกากราชนั้น นางทาสีของพระเจ้าโอกากราชนั้นชื่อทิสา คอยรับใช้สกุลศากยะทุกอย่าง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้ พวกมานพที่มาด้วยต่างก็ส่งเสียงดังอื้ออึงขึ้นว่า พระผู้มีพระภาคไม่ควรรุกรานอัมพัฏฐมานพว่าเป็นบุตรทาสี เพราะว่าอัมพัฏฐมานพเป็นผู้มีกำเนิดดี เป็นกุลบุตรสดับตรับฟังมามากเป็นบัณฑิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าคิดเช่นนั้น ก็ขอให้พวกเขานิ่งเสีย ให้อัมพัฏฐมานพเป็นผู้พูด พระศาสดาตรัสกับอัมพัฏฐมานพว่า ขอให้อัมพัฏฐะตอบเองว่าพระองค์ตรัสถึงต้นตระกูลของเขานั้นเป็นความจริงหรือไม่ อัมพัฏฐมานพนิ่งอยู่ พระองค์ตรัสถามถึงสามครั้งและทรงย้ำว่า ขอให้ตอบเพราะไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งนิ่ง ถ้าไม่ตอบคำถามซึ่งพระองค์ตรัสถามโดยชอบธรรมแล้ว ศีรษะของเขาจะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง อัมพัฏฐมานพจึงยอมรับว่าเป็นความจริง เท่านั้นเองพวกมานพที่มาด้วย ต่างก็ส่งเสียงอื้ออึงขึ้นอีกว่า อัมพัฏฐมานพมีชาติสกุลไม่ดีไม่เป็นกุลบุตรเป็นบุตรของนางทาสี พวกเขาแสดงอาการดูหมิ่นและรุกรานอัมพัฏฐมานพ และยอมรับว่าพระศาสดาตรัสถูกต้องและเป็นธรรม เมื่อทรงเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนไปเช่นนั้น พระศาสดามีพระประสงค์จะช่วยเหลือ และช่วยแก้หน้าอัมพัฏฐมานพไว้ด้วยพระเมตตา จึงตรัสว่า กันหะซึ่งเป็นต้นสกุล กันหายนะโคตนั้น แม้จะเป็นบุตรทาสีก็จริง แต่ก็เป็นผู้มีความเพียรพยายามไปศึกษาเล่าเรียนมนต์อันประเสริฐคือพรหมมนต์จนสำเร็จเป็นฤาษี กลับมาขอพระราชธิดาของพระเจ้าโอกากราช แต่พระเจ้าโอกากราชไม่ทรงยินยอม ทรงพิโรธขึ้น พระแสงศรจะยิงกันหะ แต่ด้วยอำนาจฤทธิ์ของกันหะ ทำให้เจ้าโอกากราชไม่อาจแผลงศร และไม่อาจเอาพระแสงศรลงได้ ยังคงง้างอยู่อย่างนั้น พวกอำมาตย์ราชบริพารเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นก็สะดุ้งตกใจกลัว จึงนอบน้อมแก่กันหะฤาษีและขอร้องว่าอย่าได้ทำร้ายพระราชาเลย ขอให้ความสุขสวัสดีจงมีแก่พระราชาเถิด กันหะจึงขอให้พระราชา มอบพระแสงศรแก่พระราชโอรสองค์ใหญ่เสีย และขอให้พระราชทานพระราชธิดาที่ชื่อ มัทรูปี หมายความว่า ผู้มีรูปงามจนทำให้ผู้เห็นหลงไหลมัวเมา พระราชา ก็ทรงพระราชทานตามคำขอร้องของฤาษี พระศาสดาตรัสกับมานพทั้งหลาย ซึ่งเป็นบริวารของอัมพัฏฐมานพว่า ฤาษีที่กันหะแม้จะเป็นบุตรของทาสีก็จริง แต่ด้วยอาศัยวิทยาคุณของตน ได้เป็นฤาษีที่สำคัญและยิ่งใหญ่ในเวลานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามอัมพัฏฐมานพต่อไปว่า ถ้าชายเกิดในสกุลกษัตริย์ แต่งงานกับหญิงในวรรณพราหมณ์ เมื่อมีบุตร บุตรของเขา ย่อมได้ที่นั่งในหมู่พราหมณ์ คือพวกพราหมณ์ย่อมไม่รังเกียจ ย่อมมีโอกาสเข้ารับเลี้ยงในงานเลี้ยงเพื่อผู้ตาย ย่อมมีโอกาสได้เรียนมนต์จากพราหมณ์ ไม่ถูกห้ามในเรื่องการแต่งงานกับสตรีพราหมณ์ใช่หรือไม่ อัมพัฏฐมานพตอบว่าใช่ แต่ชายผู้นั้น แต่ชายผู้นั้นควรได้รับการอภิเษกเป็นกษัตริย์หรือไม่ ตอบว่าไม่ควร เพราะเหตุใด เพราะเขาไม่บริสุทธิ์ทางฝ่ายมารดา พระศาสดาตรัสต่อไปให้อัมพัฏฐมานพตอบตามที่เขารู้เขาเห็น ว่า สมมติว่าชายเป็นวรรณพราหมณ์หญิงเป็นวรรณกษัตริย์ เมื่อแต่งงานกันแล้วมีบุตร บุตรของเขาย่อมได้สิทธิทุกอย่างเหมือนที่กล่าวแล้ว เช่นที่นั่งในหมู่พราหมณ์เป็นต้น จนถึงแต่งงานกับสตรีพราหมณ์ทั้งหลายได้ แต่เขาไม่ควรได้รับอภิเษกเป็นกษัตริย์ เพราะไม่บริสุทธิ์ทางฝ่ายบิดา ด้วยเหตุดังกล่าวมาจะเห็นได้ว่า เมื่อเทียบหญิงกับหญิงชายกับชายแล้ว กษัตริย์ยังประเสริฐกว่าพราหมณ์ คราวนี้เทียบเรื่องคนสองพวกถูกเนรเทศเหมือนกัน คือพราหมณ์ที่ถูกลงโทษโกนศีรษะ และถูกเนรเทศแล้ว ย่อมไม่มีสิทธิต่างๆแม้ในหมู่พราหมณ์เอง แต่คนในวรรณกษัตริย์ที่ถูกเนรเทศแล้ว ยังมีสิทธิทุกอย่างในหมู่พราหมณ์ได้เช่น ได้ที่นั่งในหมู่พราหมณ์เป็นต้น แม้ในเรื่องนี้ก็พิสูจน์ได้ว่า วรรณกษัตริย์ประเสริฐกว่าวรรณพราหมณ์ แต่พระพุทธองค์ทรงเห็นด้วยกับคำกล่าวของพรหมชื่อสนังกุมารว่า สำหรับหมู่ชนที่ยังรังเกียจกันด้วยโคตร คือยังถือเผ่าพงเหล่ากออยู่ กษัตริย์นับว่าประเสริฐที่สุด แต่ท่านผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาคือความรู้และจรณะ ความประพฤติดี ประเสริฐที่สุดทั้งในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภาษิตนี้แสดงชัดว่าพระพุทธเจ้าทรงยกย่องความรู้และความประพฤติว่า ประเสริฐกว่าชาติตระกูล คือคนจะเกิดในวรรณะใดตระกูลใดไม่สำคัญ ที่สำคัญคือเขามีความรู้อย่างไร มีความประพฤติอย่างไร ตามหลักพระพุทธศาสนา คนจะดีหรือเลวไม่ใช่เพราะชาติตระกูลแต่เพราะการกระทำว่าทำดีหรือทำเลวอย่างไร อัมพัทธมานพทูลถามพระศาสดาว่า วิชาและจรณะนั้นเป็นอย่างไร พระศาสดาตรัสตอบว่า บุคคลที่ยังถือชาติถือโคตรมีความทะนงตน ยังถืออวาหะและวิวาหะ เรื่องการแต่งงานของชายหญิงอยู่ ชื่อว่ายังห่างไกลจากความรู้และความประพฤติอันยอดเยี่ยม ส่วนผู้ใดไม่ถือชาติไม่ถือโคตรไม่มีความทะนงตน ไม่เกี่ยวข้องด้วยอาวาหะวิวาหะ ผู้นั้นย่อมบรรลุถึงความรู้และความประพฤติอันยอดเยี่ยม ในที่นี้หมายถึงถือการแต่งงาน ว่าจะต้องแต่งกับคนตระกูลนั้นตระกูลนี้เพราะยึดมั่นถือมั่นในวรรณะ เช่นพราหมณ์ต้องแต่งงานกับพราหมณ์เท่านั้นเป็นต้น อัมพัทธมานพยังไม่สู้จะเข้าใจ ในพระดำรัสของพระศาสดานัก จึงทูลถามซ้ำอีกว่า วิชาเป็นอย่างไรจรณะเป็นอย่างไร ขอให้ทรงอธิบายเพิ่มเติม พระพุทธองค์จึงทรงแสดงจุลศีลมัชฌิมศีลและมหาศีล ความสำรวมอินทรีย์สติสัมปชัญญะ สันโดษการอยู่ในเสนาสนะอันสงัด ละนิวรณ์ห้าได้ได้ฌานสี่และวิชาแปด โดยในที่กล่าวมาแล้วในเรื่องที่สอง นี่คือวิชาและจรณะอันยอดเยี่ยม ไม่มีวิชาและจรณะอื่นจะยิ่งกว่า ตรัสถามอัมพัทธมานพ ตรัสถามอัมพัทธมานพว่า ตัวเขาเองและอาจารย์มีวิชาสมบัติและจรณสมบัติเช่นนี้หรือไม่ อัมพัทธมานพทูลตอบว่าไม่มีเลย พวกเขายังห่างไกลจากวิชาสมบัติและจรณสมบัติอย่างนั้นอยู่เป็นอันมาก ทั้งที่ไม่เคยคิดเลยที่จะปฏิบัติบำรุง ท่านผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ พระศาสดาจึงตรัสว่าแม้โปกขรสาติพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ ของอัมพัทธมานพก็มีความผิดพลาดมากที่หลงทะนงตนว่าที่หลงทะนงตนว่ามีความรู้จบไตรเพท คือคัมภีร์สำคัญของพราหมณ์ และดูหมิ่นเราตถาคตว่า เป็นสมณะศีรษะโล้นไม่ควรที่เขาจะสนทนาด้วย โปกขรสาติพราหมณ์นั้น แม้ได้ครองหมู่บ้านที่พระเจ้าปเสนทิโกศลพระราชทานให้ แต่ก็ไม่ทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์ เมื่อจะทรงสนทนาด้วยยังต้องมีม่านกั้น เมื่อเป็นเช่นนี้โปกขรสาติพราหมณ์จะทะนงตนได้อย่างไร อัมพัฏฐมานพทูลลาพระศาสดากลับไป โปกขรสาติพราหมณ์นั่งคอยอยู่แล้ว เมื่อถามถึงเรื่องราวต่างๆแล้ว อัมพัฏฐมานพเล่าให้อาจารย์ฟังครบถ้วนทุกประการ โปกขรสาติพราหมณ์โกรธอัมพัฏฐมานพ ที่ไปกล่าวรุกรานพระพุทธเจ้า และถูกพระพุทธเจ้าตีโต้กลับมาอย่างไม่เป็นท่าเช่นนั้น จึงได้เตะอัมพัฏฐมานพล้มลงไปแล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากลางคืนในคืนนั้นเลยทีเดียว ทูลถามพระพุทธองค์ถึงเรื่องที่ศิษย์ของตนมารุกรานอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสตอบไปอย่างไรก็ตรงกับที่ อัมพัฏฐมานพเล่าทุกประการ ประกอบกับเขา ได้เห็นพระพุทธลักษณะอันน่าเลื่อมใสอย่างยิ่งของพระบรมครู จึงทูลอาราธนาไปเสวยที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น พระศาสดาจึงทรงรับอาราธนาของพราหมณ์ด้วยอาการดุษณี วันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังบ้านของโปกขรสาติพราหมณ์ เสวยเสร็จแล้วทรงแสดงธรรมชื่อ อนุปุพิกถา คือทรงพรรณนาเรื่องทานศีลสวรรค์ ผลของทานและศีลโทษของกาม และอานิสงส์ของการหลีกออกจากกาม เมื่อทรงทราบว่าโปกขรสาติพราหมณ์มีจิตสะอาด อ่อนโยนพอจะรับพระธรรมเทศนาอันสูงขึ้นไปได้แล้ว จึงได้ทรงแสดงอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธ และมรรคมีองค์แปด เมื่อจบพระธรรมเทศนาโปกขรสาติพราหมณ์ได้บรรลุโสดาปัตติผล ปฏิญาณตนถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพร้อมด้วยบริวารทั้งปวง ความรู้ดีและความประพฤติดีนั้นเป็นสาระสำคัญของคน คนเราจะเกิดในตระกูลใดวรรณะใด หรือมียศมีศักดิ์อย่างไร แต่ถ้าเขาขาดความรู้ดีและความประพฤติดีเสียแล้ว ก็เสื่อมความนิยมนับถือและเสื่อมเกียรติ ในสองอย่างคือความรู้และความประพฤตินั้น ถ้าบกพร่องทางความรู้ก็จะเป็นคนดีที่โง่เขลา ถ้าบกพร่องทางความประพฤติ ก็จะเป็นคนฉลาดรอบรู้ที่ไม่น่าไว้วางใจ เป็นอันตรายได้มาก ทั้งสองอย่างรวมกัน จึงจะทำให้สำเร็จประโยชน์ได้มาก ดังแสดงไว้ในเรื่องที่สี่ต่อจากนี้ไป จบอัมพัฏฐสูตร